สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะให้นักเรียนฝึก คอร์ดกีตาร์นะครับ คอร์ดในคีย์ G จะเป็นคอร์ดที่ฝึกได้ง่ายนะครับ นักเรียน จะได้ฝึกคอร์ดในคีย์ G ก่อนนะครับ คอร์ดในคีย์ G จะมีทั้งหมด 4 คอร์ดนะครับ คอร์ด G นะครับ คอร์ด E minor คอร์ด C คอร์ด D7 นี่เป็นคอร์ด D แล้วนะครับ แต่คุณนักเรียนจับ D7 ก่อนนะครับ เพื่อให้มันใช้นิ้วร่วมกันง่ายระหว่างคอร์ด C ไป D7 นะครับ โอเคนะครับคราวนี้คอร์ด G นะครับ จับได้หลายแบบนะครับ บางคนจับคอร์ด G แบบนี้นะครับ เต็มเลยนะครับ เพิ่มนิ้วนางด้วยที่เส้นที่2นะครับ บางคนจับคอร์ด G อย่างนี้เอานิ้วกลางไว้เส้นที่5 นิ้วนางไว้เส้นที่6 แล้วก็นิ้วก้อยไว้เส้นที่1นี่คอร์ด G เหมือนกันครับ บางคนจับคอร์ดทาบครับ นี่คอร์ด G เหมือนกันคอร์ด G คอร์ด G นะครับ คราวนี้วันนี้ครูจะสอนนักเรียนจับคอร์ด G แบบนี้ครับ ให้นิ้วชี้อยู่เส้นที่5นะครับ นิ้วกลางเส้นที่6นะ นิ้วก้อยเส้นที่1นิ้วชี้เส้นที่5อยู่บาร์ที่2นะครับ อันนี้เรียกว่าบาร์นะครับ บาร์ที่1บาร์ที่2บาร์ที่3เห็นไหมครับ มันจะมีเหล็กคั่นอยู่ เหล็กอันนี้เรียกว่า fret นะครับ fret คั่นระหว่างบาร์นะครับ fret คั่นตรงนี้เกิดบาร์ที่1ตรงนี้นะครับ บาร์ที่2บาร์ที่3บาร์ที่4บาร์ที่5เราจะเรียกว่าช่องก็ได้ครับ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5แต่ช่องนี้ชื่อของมันก็คือบาร์นะครับ บาร์ที่1บาร์ที่2บาร์ที่3บาร์ที่4นะ กูจะบอกว่าบาร์นะครับ บาร์ที่2นะครับ เส้นที่5คราวนี้มาดูก่อนว่า แต่ละเส้นมันชื่อเส้นอะไรบ้างนะครับ เส้นล่างสุดเป็นเส้นที่1นะครับนักเรียน เส้นที่2ขึ้นมาเส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่6บนสุดคือเส้นที่6นะครับ ล่างสุดคือเส้นที่1นะครับ คราวนี้เรานับขึ้นไป1อยู่ในบาร์ที่2นะครับ บาร์ที่1บาร์ที่2เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่5แล้วนิ้วชี้ครับ นิ้วชี้อยู่เส้นที่5นะครับ บาร์ที่2บาร์ที่3บาร์ที่3อย่างนี้ครับ1 2 3บาร์ที่3เอานิ้วกลางขึ้นมาเส้นที่6บนสุด นะ แล้วก็บาร์ที่3เหมือนกันครับ เส้นที่1ล่างสุดเลยครับเอานิ้วก้อยลงไปครับ เส้นที่3บาร์ที่3เหมือนกันนะครับ เส้นที่6กับเส้นที่1อยู่บาร์ที่3เหมือนกันนะครับ เส้น6นิ้วกลาง เส้นที่1นิ้วก้อย นิ้วชี้อยู่เส้นที่5ครับอันนี้คือคอร์ด G นะครับคอร์ดแรกนะครับคอร์ด G ดีลงไปครับ6เส้นเลย นี่คือคอร์ด G นะครับคอร์ด G ต่อไป ให้นักเรียนเอานิ้วชี้ค้างไว้ครับนิ้วชี้ไม่ต้องเอาออกขยับนิ้วก้อยออก นิ้วกลางออกครับ แล้วเบี่ยงนิ้วชี้ขยับออกมาทางซ้ายนิดนึง ขาไว้ที่เส้นที่5นะครับ เพื่อให้นิ้วกลางลงได้นะครับนิ้วกลางมาลงเส้นที่4ครับ ใต้นิ้วชี้เส้น1นะครับนิ้วชี้อยู่เส้นที่5นิ้วกลางอยู่เส้นที่4อยู่บาร์ที่2เหมือนกันครับทั้งคู่แล้วอันนี้เป็นคอร์ด E minor คอร์ดนี้ง่ายนะครับ เราเรียนดีดลงไป6เส้นนะครับ คอร์ด E minor นี่คือคอร์ด E minor นะครับดูอีกครั้งหนึ่ง นิ้วชี้ค้างไว้ครับเส้นที่5ครับ โอ้ครูยุงกัด <laughs> โอเค เส้นที่5ครับนิ้วชี้นะครับแล้วก็เส้นที่6นิ้วกลางนะครับ บาร์3แล้วเส้นที่1นะครับ บาร์3เหมือนกันนะครับเส้นที่1บาร์3นิ้วก้อยนะครับนี่คือคอร์ด G นะครับทุกคนลองจับคอร์ด G นะ คอร์ด G ดีด6เส้นเลยเอานิ้วชี้ค้างไว้เอานิ้วกลางลงไปเส้นที่4ครับ บาร์ที่2เหมือนกัน เส้นที่5กับเส้นที่4ครับนิ้วชี้เส้น5นิ้วกลางเส้น4เป็นคอร์ด E minor คอร์ด E minor นะครับ2คอร์ดแล้วนะครับ คราวนี้ให้นิ้วกลางค้างไว้ครับจากคอร์ด E minor เราจะไปคอร์ด C ครับ นิ้วกลางค้างไว้ที่เส้นที่4นะครับ ยกนิ้วชี้ออกครับนิ้วชี้ขยับมาเส้นที่2แทนในบาร์ที่1ครับ บาร์ที่1เส้นที่2ดูที่เส้นที่1ล่างสุดเส้นที่2ขึ้นมานิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางอยู่ที่เดิมครับเส้นที่4บาร์2แล้วก็เอานิ้วนางเลยนิ้วกลางขึ้นไปเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่5นะครับ เส้นที่5บาร์ที่3ครับเรียงเลยบาร์ที่1บาร์2บาร์3นะครับ เส้นที่2เส้นที่4เส้นที่5นะครับนี่คือคอร์ด C major ดีดลงไป5เส้นครับตั้งแต่เส้นที่5นะครับ เส้น6เส้น6บนสุดไม่ต้องดีดนะครับ นะให้เสียงเบสอยู่ที่ เสียง C ก็คือนิ้วนางกดอยู่นะครับเป็นคอร์ด C ดีดลงไป4เส้น ให้5เส้น นี่คือคอร์ด C นะครับคอร์ด C ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มตั้งแต่คอร์ด G คอร์ด G นะครับนิ้วชี้ขึ้นมาเส้นที่5เส้นที่6นิ้วกลางเส้นที่1นิ้วก้อย คอร์ด G นะครับ นิ้วกลางกับนิ้วก้อยอยู่บาร์ที่3เหมือนกัน ดีดลงไปคอร์ด G 6เส้น นะครับ แล้วก็นิ้วชี้ค้างไว้ เบี่ยงให้นิ้วกลางนิดนึงนิ้วกลางลงไปคอร์ด C เส้นที่4นะครับ นิ้วกลางลงไปเส้นที่4นะครับเส้นที่5นิ้วชี้คงไว้ครับเป็นคอร์ด E minor ดีดลงไป6เส้น นะครับคอร์ด E minor นะครับ หลังจากคอร์ด E minor แล้วนะครับ ให้นิ้วกลางคงไว้นะครับ ที่เส้นที่4นะครับ บาร์2นิ้วชี้ขยับลงมาเส้นที่2ครับ นิ้วชี้ขยับมาเส้นที่2นะครับ นิ้วนางขึ้นไปเส้นที่5ครับ บาร์3ดีดลงไปครับคอร์ด C ดีดตั้งแต่เส้นที่5ลงไป คอร์ด C major นะครับ C major 3 คอร์ดแล้วนะครับ คราวนี้นิ้วชี้คงไว้ครับ ในคอร์ด C major ให้นิ้วชี้คงไว้ที่เส้นที่2ยกนิ้วกลางยกนิ้วนางออกเลย ยกนิ้วนางออกเลย นิ้วกลางขยับลงไปเส้นหนึ่ง นิ้วกลางมาอยู่เส้นที่3นะครับ นิ้วกลางจากเส้นที่4นะครับ ลงมาเส้นที่3นะครับ แล้วก็เอานิ้วนางมากดเส้นที่1นะครับ บาร์ที่2เหมือนกับนิ้วกลางนะครับ เป็นเส้นที่3บาร์2เส้นที่2บาร์1นิ้วชี้ นะเส้นที่1บาร์2นิ้วนางนะครับเรียงแบบนี้นะครับ นี่คือคอร์ด D7 นะหรือ D dominant นะครับ D7 ดีดลงไปตั้งแต่เส้นที่4ครับ เป็นคอร์ด D7 อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับครูจะนับคอร์ดละ4จังหวะนะครับ เริ่มจากคอร์ด G อันนี้ครูไม่บอกแล้วนะครับนักเรียนคล่องแล้วนักเรียนก็ฝึกไปพร้อมกันได้เลยนะครับ คอร์ด G นะครับ4จังหวะ G major 2 3 4 E minor 1 2 3 4 คอร์ด C 1 2 3 4 D7 1 2 3 4 คอร์ด G 1 2 3 4 โอเคนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คอร์ด G 3 4 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 คอร์ด C 1 2 3 4 D7 1 2 3 4 กลับมาคอร์ด G 1 2 3 4 โอเคไหมครับ คราวนี้เราดีดไป 4 ครั้งเลยนะครับ 4 จังหวะ 4 ครั้งเลย 3 4 G 2 3 4 E minor 1 2 3 4 คอร์ด C 1 2 3 4 D7 1 2 3 4 กลับไปคอร์ด G 1 โอเค ได้ไหมครับ เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ นักเรียนลองไปฝึกดูนะครับ